สบายดียามเช้าพี่น้องสุขุสุคน จับคนน้อยอาบน้ำคนน้อยขี้ดื้ออยากลงตะโบปลาพี่น้องเออ ก็ได้จับเพิ่นอาบน้ำทาแป้ง แต่ยังบ่ทันป้อนเขา เบิ่งนะกว่าคนขี้ดื้อเบิ่งนะกว่าความขี้ดื้อของเพิ่นพูน เอื้อยกำลังไปซื้อไข่ ไปซื้อไข่เฮือนแม่เฒ่าน้อยในแม่สิทอดป้อนเด้อ อืมน้องเพิ่นกินข้าวพี่น้องต้องกินข้าวก่อนจึงเอากินนม กินข้าวก่อน เฮ็ดเวียกบ้านก็เมื่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อคนอยู่บ้านก็เมื่อย เมื่อยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> เมื่อยกับนี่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 เมื่อยกับคนน้อย อ่า ลุกขึ้น ลุกมาสบายดีป่ะลุงเดี๋ยวนี้ ลุกมา เบิ่ง ความตีงนะดิ้นนะทาแป้งจนว่าเปื้อนเบิดโซฟา กะยามันเป็นแป้งซื่อๆ ได้และไข่ มาแม่ทอดให้มันนะ
เลย
สบายดีป่ะลุงก่อน
สวัสดีจ้าปะลุง
น้องลุง
สวัสดีจ้า
ไปไปอาบน้ำบ่ ล้างถ้วยแล้วแล้วไปอาบน้ำให้มัน สดชื่นไป นี่นี่นี่แม่สิทอดให้กิน นี่แม่สิทอดไข่ให้กิน ไปไปไปครัวไปครัวไปนี่ไปขึ้นครัวไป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  เอาเอาใส่ละเกือบกะ <laughs> อยากนุ่มก้นแม่ เบิ่งหาสะเบิดแม่เก็บแล้วกะ ไปลิ้นอันนั้นแหละยังบ่ได้กวดใบไม้พี่น้อง ยังบ่ทันเมียนหน้าบ้าน เมียนตารางบ้านหน้าบ้านยังหกอยู่ มามามา ไปเด้อแม่ไปล้างบ้านเลยเด้อ จะจะลงบ่ออีกได้อาบน้ำเขาก็แล้ว บ่ได้เราต้องเอาไปนำ จะหน่อยลงอีก ไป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 กินทอดไข่ปะ ไปกินทอดไข่ไปไป กินทอดไข่
เอาเอาเอา
แม่ทอดไข่ให้กิน มาเด้อมาเด้อ เอาคลิปนี้ก็ป้อนเด็กๆก่อนเด้อพี่น้อง เขาพูดข้าวเจ้าหมอหุงข้าวเด็กเจ้าอยากข้าวเจ้าแม่นบ่
อาจารย์ก็
กินข้าวทอดไข่ ไข่กับไข่บ่สดดอกพี่น้องเลย ไข่มันบ่สด หิวบ่ลูก โอ้ว่าหิวข้าวอัน ส่วนแม่สิเฮ็ดกินต่างหาก สุกแล้ว กิน กินแล้วก็ไปลิ้นเนื้อนัดวะ ลิ้นเนื้อทองเนาะ คือตักนานได้ค่ะลูก บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแม่ป้อน เดี๋ยวเอื้อยมานั่งกินนี่ นี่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 
เอาเลยเอาบ่วง
น้องกินข้าวเหนียว เอื้อยกินข้าวเจ้า บ่เฮ็ดเบิ้งแม่ตี เบิ้ง นี่ นั่งอยู่ซื่อ เอาออกซะมะ เออเออเออเอาออก เอาผัดให้บัดนี้เอาออกเอาออก ออกมันเกะกะอ่ะ อ่ะเรียบร้อย เอาออก บัดย่างจังใส่บัดย่างจังใส่
อืม
บัดย่างจังใส่ อ่ะ อ่ะกินข้าวนี่ บัดย่างจังใส่แม่จังใส่ให้เนาะ อืม
แม่อีแม่บ่ได้ใส่ใส่อิ้วบ่ไข่
ใส่
มันคือจาง
ใส่เฮิงแล้วมันก็ดูดกินเบิดล่ะ ไข่ดูดกินใส่อิวเบิดล่ะ
มันคือเป็น
กินข้าวอิ่มจังไปลินจังใส่เกิบแล้วก็ไปลิน อืม
ใส่หัวแล้ว
นมเตรียมนมให้น้องเอาน้อง กินข้าวแล้วก็นมฟองหนึ่งแล้วก็ไปลินได้ ลินเมื่อยแล้วก็มานอน
นอนกินนม
คำมักไง เอาเห็นยังอันบ่วงนักๆอันนี้ค่ะบ่ลูก ยา แม่ตีได้เห็ดนั่นนะ
อืม
อืมยับไปเพียงบัดนี้ บ่ เด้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 พอสิได้ตีตีนเพิ่นแล้ว อืม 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 กินข้าวนะ อืม บ่ต้องจับเลยแม่ป้อนอย่างเดียวบ่ให้จับ บ่ต้อง อืม ย่ำเข้าฮะ เบิดแล้วบ่เอา อ้าปาก ตบมือตบมือชมเชยเก่งอีหลี เออเก่ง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 กินข้าวหลายเก่งเก่งเก่ง อืมเก่ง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 บักหลาเก่งเก่งเก่งอืม มืดครึ้มมื้อนี้
บ่มีแดด
เหมาะกับการไปเลาะขุดจิรอใช่ดิ
จักหน่อยฝนตกละหาม
ยำยำยำเคี่ยวอาหารมันแซ่บมากเลยยำยำยำ
อร่อยแม่ แซ่บ
อร่อยบ่ เดี๋ยวก็เคี้ยวเคี้ยวนั่นแหละก็เคี้ยวเคี้ยวนี่ยำยำยำ
น้ำมัน
น้ำซีอิ๊ว แซ่บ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 อ้าปากเออ ตบมือตบมือตบมือ ชมเชยชมเชยเก่ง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  ชมเชยชมเชย เคี้ยวอาหารมันแซ่บมากเลยยำยำยำ แล้วก็เคี้ยวตรงนั้นแล้วก็เคี้ยวตรงนี้ ยำยำยำ
ยิ้ม กินข้าวไปนำยิ้มไปนำ อยากใส่ อืม
เคี้ยวอาหารมันแซ่บมากเลยยำยำยำ
จับ
ยำยำยำ
จับกิน จด จดจดจด จดจด
ยำยำยำเคี้ยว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 ยำยำยำ เคี้ยวอาหารมันแซ่บอีหลียำยำยำแล้วก็แซ่บแซ่บแซ่บแล้วก็แซ่บแซ่บแซ่บบ่ลูก สิไปไส ไปไส น้ำให้น้องเด้อ เบิ่งทรงจากอิ่มแล้ว เมียวได้สะเมียวได้สะ เมียวกินข้าวบ่ เอาเมียวเมียว เอาไว้ ยำยำยำ แม่เอ้ย อยากอิ่มแล้วปะจ๊ะ ยำยำยำ แซ่บแซ่บแซ่บแล้วก็เคี้ยวมองนั่นแล้วก็เคี้ยวมองนี่ ยำไหมลูก อยากอิ่มแล้วเริ่มซึ้งแล้ว เคี้ยวอาหารมันแซ่บมากเลยมายำยำยำโอ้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 อ่ะอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งคนเก่งอ่ะ อีกคำหนึ่งอ่ะ อ้ำอ้ำอืมเอ้ยเก่งจังเลย เก่งแท้ลูกอีแม่นี่กินข้าวหลายแท้ กินหน่อยฟาดนมเสียอีกเนาะ เอากินคำนี่แล้วก็กินน้ำก่อน เอานมหายใส่ให้น้องเลยเด้อไปเอานมมามาหายใส่เต้านะ
เป็นน้ำหมดก่อน
เออเออกินน้ำก่อนก็ได้ลูก เอาจอกยางเด้อ เสียบนระบอจอกยาง นี่เด้อเอาจอกแก้วกันเอาละ มามามา มาลงมาลงมา นั่งลงกว่าเฮ้ย เห็ดยังอะนะ นั่งลงมา
แม่ใส่เต้าเนี่ย
อืมใส่เต้าหันแหละ เอากินน้ำลูก
แม่ใส่นี่
เต้าในน้องกินมื้อเช้านี่ ไปเอานมมา ไปเอานมมา เบิ้งท้อง อืมใส่นมอีกพอดีเลย เอา นั่งลง นั่งลงมันสูงไม่เอากินยาก กินน้ำมา กินน้ำลูกกินน้ำ กินน้ำ กินน้ำเด้อ กินข้าวแล้วก็กินน้ำลูก กินน้ำนะ คือบ่กินน้ำปะ กินน้ำแล้ว อืมเก่ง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 ตบมือตบมือชมเชยชมเชย ชมเชยเจ้าของดู ชมเชยเจ้าของดู อืม อืม พอหรือยัง เอาอีกอ่ะ เอาอีกคำหนึ่งอ่ะ เก็บเก็บลูกกินแล้วเก็บ กินแล้วก็เก็บเข้าใจบ่ เคลียร์ใส่อันนั้นเด้อใส่คันซ่าไว้ให้แมวเด้อลูก ยังแมวได้เอาให้แมวกิน กวดต้อมใส่กันเอาให้แมว ล้างออกอันสไลด์นะล้างออกได้ เอาจุ่มลงคันซ้ำค่ะเด้คันซ้ำค่ะ เออล้างออก ล้างดีๆเด้อให้มันสะอาด แล้วก็ขวดเข่าที่เหลือนั่นไว้ให้แมวกิน ไข่น่ะก็ขวดลงเออ เอา คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินอิ่มแล้วก็สิอยากนอนแล้วเนี่ยเบิ่งทรง อ้าวเอามาใส่อู่วันนี้กินนม เบิ่งทากินนม พูนธรรมดาพูน พูนงะปานใดปานบ่งะ พูน เอานอนเด้อบัดนี้เด้อนอนตื่นมาจังหลินเอา แม่สิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกินได้บัดนี้ได้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะลาน้ำน้องเมฆนี่แหละ